ใช่ค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะพี่แพทก็เล่นเป็นพี่สาวต้องเล่นเป็นคนที่เรียบร้อยค่ะ
พี่แรมของมึงน่ะเขาก็เปรียบเสมือนกับนางเอก ส่วนมึงน่ะอีเรียมก็เปรียบเสมือนกับตัวอิจฉา
เอาอีนี่ซึ่งพี่แพทก็แบบแกทำยังไงอ่ะฉันทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่แกก็จะแบบเขินๆขำๆตัวเองนิดนึงค่ะแต่ว่าก็ไม่ต้องห่วงเลยจะมีซีนที่พี่แพทจะได้โชว์ของนะคะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นแบบอีกหนึ่งไฮไลท์ของเรื่องนี้เลยก็อยากจะแบบให้รอชมกันมันจะเป็นการ featuring บทเพลงกันระหว่างอีเรียมกับพี่แรมนะคะยังไงรอเชียร์ด้วยค่ะอยากจะให้ทุกคนได้ชมกันนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆซีนหลายๆมุกที่อยากจะให้ทุกคนได้มาดูกันในโรงภาพยนตร์นะคะยังไงฝากเรื่องอีเรียมซิ่งด้วยค่ะ
อีเรียมซิ่ง สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์